พาน้องเพียวออกกำลังกายนะครับ ช่วงสายๆเดี๋ยวเราจะมาดู เอ่อ อันนี้คือต้นทางนะ ต้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูต้นทาง อ่า นะครับ เดี๋ยวออกไปเซเว่นแถวนี้จะไม่เอารถมอเตอร์ไซค์ไปนะครับ ก็คือเอาจักรยานไป แล้วก็ผ่านสระว่ายน้ำของโครงการนะ เดี๋ยวพาน้องเพียวไปเซเว่นนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้มอเตอร์ไซค์นะ ต้องดูว่ากี่นาทีนะครับ ถึงจะถึงเซเว่น ชิดซ้ายไว้ ชิดซ้ายไว้ อ่า ไปตรงไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมต้องดูน้องเพียวด้วยนะ เผื่อว่ารถมาครับ รถมาจะได้หลบทัน ก็ถ่ายไปทีละนิดครับ ทีละนิด เดี๋ยวไปตัดต่อเอา <laughs> ต้องตัดต่อให้ผู้ชมดูอยู่แล้ว ต้องดูว่าน้องเพียวจะออกกำลังกายถึงไหนนะครับ น่าจะแบบ โอ้โห วันนี้พาออกกำลังกายครับ แต่ก่อนเดินไง แต่ตอนนี้มีจักรยานละ
ไปนู่น
เดี๋ยวค่อยไปครับ เดี๋ยวมา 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 ป้าไปเซเว่นก่อน ไปซื้อของไอ้หนูก่อนไป โอ้หนู เดี๋ยวออกหน้าหมู่บ้าน แล้วต้องดูทางหน้าหมู่บ้านนะ น่าจะยาวอยู่ครับ <laughs> ปั๊บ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 ต้องไปตรงนู้น เข้าซ้ายไหมครับ เข้าซ้ายไหมเพียว ไปน้องเพียวจากตรงนู้นนะครับ โอเค
แล้วป๋า
น่าจะวนไปกลับครับรอบหนึ่ง พาน้องเพียวออกกำลังกาย ทื่อๆอย่างนี้เลย นี่ป่ะ วันนี้แต่งตัวเท่เนี่ย เข้าธีมดี กางเกงสีดำ
กินดีกำ
กางเกงดำนี่ใส่เสื้อสีอะไรก็เข้าได้ง่ายนะครับ
ดีแดง
อ่า มีสีแดงในนั้นด้วย โอเค น้องเพียวกำลังไปนะ ว่าน้องเพียวจะหมดแรงเมื่อไหร่ ถ้าไม่หมดแรงนี่ถือว่าเยี่ยมเลย แต่ก่อนเดิน เดี๋ยวนี้จักรยานนะครับ อัปเกรด อัปเกรด วันนี้เป็นช่วงวันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์ที่แดดไม่ค่อยร้อนนะครับ ก็เป็นโชคดีเลย ได้ออกกำลังกาย ไม่ถึงกับเย็นมากครับวันนี้ เป็นช่วงเวลาประมาณสี่โมง สิบหกนาฬิกา
วิ่งวิ่ง
ใช่ ถ้าน้องเพียวออกกำลังกายนี่ก็โอเคเหมือนกันนะครับ คนที่เดินด้วยก็ได้ออกกำลังกายด้วย จะปั่นคู่จักรยานกับลูกกับหลานก็ได้นะครับ หรือว่าจะเดินกับเขาก็ได้ จะพาเขาวิ่งก็ได้นะครับ แต่ก็อยู่ในความดูแลด้วยนะ เขายังดูแลตัวเองบ่ได้ <laughs> ไป เดี๋ยวดูกันว่าต้องไปถึงไหนครับ แล้วค่อยมาเพิ่มเติม น้องเพียวมาถึงนะครับ ข้างหน้าหมู่บ้านจนได้ โอ้โห เป็นไงล่ะ นู่นจากนู่นนะครับ เหนื่อยไหม
ไม่เอา
ไม่เหนื่อย น้องเพียวไม่เหนื่อยนะครับ ก็โอเคเลย ไม่เหนื่อยนะฮะ เดี๋ยวเราต้องให้รางวัลน้องเพียวด้วย ต้องดูว่าน้องเพียวจะไปหยิบอะไรบ้างนะครับในเซเว่น ก็พกกระเป๋าเตรียมมาด้วย กระเป๋าของน้องเพียวที่เอาไว้ใช้ช้อปปิ้งเป็นประจำ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้ามถนนแล้วนี่ไหมเพียว เนี่ยที่วันหนูกินอ่ะ อันนั้นเหรอ เอานั้นเหรอ แน่ใจนะ แล้วเนี่ย ไม่เอาเหรอครับ ไม่เอาเหรอ เนี่ย มีส้ม มีสตรอเบอรี่ด้วยไม่เอาเหรอ อ่า หนูจะเอานั้น หนูก็เอาไป อ่า เอาใส่ถุงไป โอเค เพียวอยากได้อะไรครับ อะไรอะ จุ๊บะจุ๊บเหรอ อ่า จุ๊บะจุ๊บนะครับ อืม ของละลายฟันนะ ฟันผุได้ง่ายๆเลย ไหนมีอะไรครับ อย่าลืมแปรงฟันกันด้วย ไม่เอาแล้วใช่ไหม ครับจ่ายตังค์ครับจ่ายตังค์ นี่จ่ายตังค์จ่ายตังค์ นี่จ่ายตังค์ตรงนี้ครับผม อืม น้องเพียวจ่ายตังค์นะ ซื้ออะไรสองอย่าง อ๋อ จุ๊บะจุ๊บนะครับ กับไข่บอล แล้วตังค์อยู่ไหนอ่ะ เก็บตังค์ให้พี่เขาด้วย
ไปจับ
มีไหม มีตังค์ไหม นั่นเหรอ ให้กระดาษพี่เขาเหรอ ไหน อันนั้นไม่ใช่ตังค์ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่นะกระดาษ ไหนตังค์อยู่ไหน
ตังโลตังนี่
เนี่ยตังค์อยู่ตรงนี้ อ่า น้องเพียวใส่ตังค์นะครับ ขอบคุณครับพี่เขาด้วย ขอบคุณครับ อ่า หนูใส่เปล่าไว้ ใส่ขนมใส่เปล่าไว้ เยี่ยม ไม่เหนื่อยใช่ไหม เดี๋ยวต้องกลับอีกนะนี่ เอาเงินทอนก่อน ตังทอนก่อน เอาใส่ไว้ในนี้ก่อน ตังทอนนะครับ ไหน ใส่ตังทอนไว้ในนี้ นี่ร่วงแล้วเนี่ย อ่า ใส่ไว้ ไป เอาจักรยานเข้าบ้าน ก็หันมาหาป้าหน่อย <laughs> น้องเพียวก็สร้างวีรกรรมไว้นะครับ <laughs> ขากลับ <laughs> เออ ยิ้มหัวเราะ ขากลับก็ เออ ให้ผมแบกกลับ หัวเราะ หัวเราะ <laughs> ชอบใจ <sighs> กลับไปเซเว่นมาก็นั่นแหละครับ
ไปเองนะ
ต้องเดินกลับเองอ่ะ ชอบใจ ให้ป๊าแบกกลับนะครับ
จะไป ว่าเก็บจับ
โอเค bye bye ก่อน bye bye
ไปไป
เดี๋ยว <laughs> เดินกลับก่อนนะครับ น่าจะ
ยำแบบ
อีกยาว น่าจะเหนื่อยอีกยาว
ว้าวว้าว
<laughs> ตั้งแต่ต้นทางเลยต้นทาง
กัน
ต้นทางของปลายทางที่ถึงนะ
กันกัน
ก็คือ
กันกัน
น้องเพียวไม่ปั่นจักรยานแล้วเนี่ย ถืออยู่เนี่ย
ใจ
นะ ต้องแบก แบกครับ ตอนนี้แบกแล้ว
แม่แก้ว
<laughs> เดี๋ยวแบก bye bye ขอบคุณครับ
คนรับ
ไหน bye bye ก่อน
ไกลไกล
ปิ๊งปิ๊ง
ยิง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 
อืม ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ
จัง ยิงครับ
ครับบุมบุมบุม
บุมบุม บุม
ขอบคุณสำหรับวันนี้ครับ <laughs> บ๊ายบาย <laughs> หลับปุ๋ย โอ้ย โอเค ขอบคุณครับ ไปแล้ว กิ้วกิ้วปิ้งปิ้งกระดิ่งด้วยนะครับ